ครับวันนี้ก็อยู่กับช่องนันสปิ๋ว channel นะครับ วันนี้ก็ มาดักกบกลางคืนครับ ก็ไม่เคยดักครับ
ลองดู
มาลองดูครับวันนี้ สมาบไม้ก็จะเป็นคลองน้ำครับ มีทุ่งนา ครับนี่ นาปังนะครับ เดี๋ยวมาดูการดักเลยนะครับ ครั้งแรกครับมาดูครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหม ที่ใช้ก็จะเป็นปลาหมอนะครับ ปลาหมอนะครับเดี๋ยวที่ใช้ ปลาหมอตัวเป็นๆนะครับยังไม่ตายนะครับ ปลาหมอครับ เอามาวันนี้เอามาแค่3 อันครับลองครับลองดักดูครับ ว่าจะเข้าไหมครับ จะเหยื่อปลาหมอดักครับ ดักก็ทำกันนี้ครับ ตีนเหยียบให้มันเป็นขี้โคลนนะครับ ใช้ดักแบบนี้นะครับ เอามา3 อันนะครับวันนี้ ลองดูเฉยๆครับ แต่ ใช้หนังสติ๊กยิงครับ ได้1 ตัวแล้วครับ หนังสติ๊กยิงครับได้1 ตัวแล้ว วันนี้ก็จะมายิงหนูดาครับวันนี้ มาสั่น ตอกยิงหนูนะครับ
จะดินหาย สมองหน่อย
ตุ่มที่2นะครับ ดักก็ประมาณนี้วิธีดักครับ เดี๋ยวมารับชมก่อน กู้เลยนะครับ ว่าจะได้ตัวไหม ไม่เคยนะครับ
ปลาหมอออกได้แล้ว
มากู้ ของดักกบนะครับ
อันนี้ไม่ติด
อันนี้ไม่ติดครับ
ปลาหมอออกได้ ปลาหมอออกได้
บ่หมอบืนออกไกล ครับ เดี๋ยวมาดูหลังที่สองนะครับ
เดี๋ยวมีตัวนั้น มีตัว
หลังที่สองครับ มีตัวครับ ติดนี่ครับ ครั้งแรกครับ นี่ตัวครับ
ตัวเลือก
ครับ กระโดดกลับไปกลับมาครับ หมานครับ ครั้งแรกโอเคแล้วครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นปลาหมอนะครับ ดัก
ตัวนึง
ได้กบตัวหนึ่งครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ
ทดลองงาน
โอเคครับ ผ่านครับ ครั้งแรกครับ คลิปหน้าก็ติดตามไว้นะครับ แล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆมาอีกครับ
ไปเลยตั้ง
ผลนะครับ ยิงได้หนึ่งตัวกับ เข้ารอบหนึ่งตัวครับ